สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา Songpiset Channel
พวกเรา Songpiset ก็วันนี้เป็น อี พี ที่สองของเรานะคะ
สองค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมา
ใช่ค่ะ
React อีกแล้วคลิปนี้
อืม
เป็น React ศิลปินเดี่ยวบ้างดีกว่าอืม
ใช่ โซโล
โซโล่อะไรเอ่ย
่
แต่ว่าเราโซโล่เป็นแบบโซโล่ศิลปินชายเนาะ <laughs> เพราะว่าเราชอบผู้ชายนะคะ
ใช่ ผู้ชาย
ก็คือใดๆก็คือคนนี้เขาเป็นใครคะพี่เมย์
เขาเป็นพี่ Hanse วง victon ค่ะ
เออ ยังไงเนี่ย พี่เมย์เนี่ยเขาเขาค่อนข้างที่จะรู้จักวง victon นะคะยังไงช่วยแนะนำสมาชิกเบื้องต้นให้หน่อยค่ะพี่เมย์
ใช่ ก็เอ่อวง victon นี่มีเจ็ดคนนะคะ อยู่ค่าย พี เอ็ม Entertainment ซึ่งตอนนี้ยุบรวมกับ
อืม
Kecker Entertainment ของ The Boy ค่ะโอเคค่ะ
โอเค คราวหน้าคงจะได้ React The Boy นะคะ
ใช่ เขามีสมาชิกอยู่เจ็ดคนค่ะอันนี้ก็พอจำได้อยู่นะคะ
อืม อืม
พี่ซึงอู ซึงชิก พี่ฮอชาน แล้วก็ <laughs> พี่ Hanse
อ่า
พี่ Hanse แล้วก็บยองชาน เซจุน แล้วก็สวินค่ะ อุ้ยครบค่ะ
โอเค โอ้แต่มีแบบเราแบบ เออ วง victon เนี่ยเหมือนจะเคยมีโซโล่ไปคนหนึ่ง
ใช่ พี่ซึงอูโซโล่
อ่า อ่า
แต่ว่าตอนนี้เขาเข้ากรมไปแล้วค่ะ
โอเค ก็ตอนนี้ก็เป็นตาของพี่ Hanse
ใช
เนาะ
่
เราก็อยากลุ้นอยู่เหมือนกันว่าแบบ เออ พี่ Hanse เขาจะมาในแนวไหนเนาะ
ใช
เออ เพราะแบ่บพี่เขาแบบค่อนข้างจะแบบ
หล่อเท
เออ หล่อ่เท่
สวยก็ได้แบบยูนิเซ็ก
นั่น ใช่ โอเค
โอเค
นี่ก็อยากดู เอ็ม วี มาแล้วนะ แล้วเพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยไหมพี่เมย์
ไปดูกันเลยค่ะตื่นเต้นมาก
โอเคค่ะ โอ้
ว้า
เปิดมาก็คือเครื่องหัว
ใช่
Let it burn and make a
โอ
twenty twenty what I did that twist it like
้ ผม
ผมยาวมากแม่
ผมยาวมัดใจพวกเรา
ดุยผมผมยาวสีขาวด้วย แล้วคือแบบดูดูมีความรอยสักตรงนี้แบบเซ็ก่ซี่มาก
ใช
เอา ต่อ
Over your stream, I fix the kicks 내 위로 내 위치 네 머리야 beat that big big damn it's ready rock yeah get that yo 그리고 flow better rain better than me better 아냐 버는 제대로 so I better than damn son why you mad at me 잘 먹고 잘 사는 연예인 that's me Don't ask me just pass me bitch catch me
ใช่
เอามีถือดงถือดาบ
โอ้มีดาบ
모두 내가 원하면
ผมยาวสเปคฉันมากเลย
가져야 돼 낮게나 조심해 난 네가 지나 친
โอ
อ
작은
้
ืม
Lights, camera, action
ซีลีน
ซิลินไปอีก
빨 간 불은 이제 red alert This
อุ้ยดูรอยสักพี่เขาตรงแขนสิ
내 I got
เท่มาก
about to conquer 여기 ready 포지션인 애들은
อุ้ย
โอ้มีหลายลุคอยู่นะ
ใช่
Me, so I take over.
โอ
โอ้
คน้ลุก
What boy? Okay. <laughs> Yeah, I'm on a mission.
แรป
อืม
อืม
Celebration. Hey, hey, let's get it.
เฮ้ย เดี๋ยว
เมื่อกี้นี้คือ
Drag Queen
Drag Queen คือแบบ โอ้ my god มีความแบบสนับสนุน
โอ เอ็ม จี
แอล จีบี
แอล จีบี
ท
ทีใช
ีเออ ก็คือแต่ง
่
drag ไปอีก
อุ๊ยนานๆทีจะได้เห็นแบบเคป๊อปทำอะไรแบบนี้อืม
เออไม่เคยเห็นแบบนี้เลยเนาะ โอ้จะว่าสวยได้ไหม
สวยก็ได้ หล่อก็ได้
อ๋อ
เท่ก็ได้
코인 주식 관들에게 반대로 flip that.
ทุกลุค
I don't give a
โอ้
기계들의 취책이 현실에서 낙보들 때 sounds like clean clean the big bling 턱스크나 올려 쓰고 있다 무시. Hey stupid, why you
ก็คือแรป
ใช่
Look at you,
เอ็ม วี เขามีศิลป์ความเป็นศิลปะมาก
อ๋อ
K-pop scene에 좀 보기 드문 hater 갈수 있다 캡틴처럼 do this every day.
เหนื่อย
เหนื่อย ฉันก็เหนื่อยแทนเขา แต่เขาแรปดีมาก
ก็เป็นแรปอะเนาะอืม
ใช่
높은 정신 like 뻑간 사이 keep like tight jean 위로 black on black 미래 밝게 그래 이게 내 feature who's next take it.
อืม
ฉันชอบลุคนี้แม่
เท่มาก
โอ้
โอ้ย
ดูมีความแบบเฮ้ยผมยาวมัดผมเซ็กซี่แล้วก็แบบชุดสีดำใส่หมวกคือแบบยังไง
ผมยาวด้วย เท่ โอ้ย มี Drag Queen ด้วย
พี่โอเต้นกับแดกเลยหนึ่ง
Take over click
ยิงใส่ตาใช่ไหมโอ้
อืม
Take, take, take over, so stay sober.
มันก็ตืดอยู่นะ
อืม
Take over, click.
เสียงเซ็กซี่มากเลยเนาะ
ใช่ใช่
โอ้
코인 주식 관들에게 반대로 flip that that 낫게나 조심해 난 네가 지나친 내게 무시. Who's next next next? Take over, I'm back back back, so stay stay stay. Who's next? Me. So I
อ่
อ่
take over.
าโอ้ย
า ขี่ม้าเป็นเลยหนึ่ง
เจ้าชายม้า
เจ้าชายขี่ม้าขาว
ขี่ม้าขาว ใช่
โอ้และลุคนี้ก็คือเจ้าชายขี่ม้าขาวจริงๆเจ้าชายขาวขี่ม้าขาว
โอ้ ใช่ อุ๊ยฉันชอบเขามากทำไงดี
โอ้ยน่ารักจังทั้งสวยทั้งหล่อ
ใช่
ว่าไปแล้ว
Of the new generation, let's hold a celebration. Hey,
อืม
let's get it.
สวยหล่ออ่ะสรุปสวยหรือหล่อ
ทั้งคู่เขายูนิเซ็ก
<laughs> ดีน่ารักมากเลยอ่ะเอ็ม
มาก
วี ก็คือแบบไม่เคยเห็นมาก่อน
ใช่
แบบนี้แนวนี้อะไรอย่างนี้เนาะเออ
ใช่ ค่ายเล็กแต่ว่าทำแบบเอ็มวีออกมาได้สวยมากเป็นศิลปะ
เออ
เอ้ย
อืม
มี Drag Queen ด้วย
แล้วชุดชุดก็หลายชุดอยู่นะ
ใช่ ชุดหลายชุดมาก
เออแล้วก็แบบใช่มี drag drag สี่คน
ใช่
สนับสนุน แอล จี บี ที ไปอีก่
ใช
อืม
เกาหลีคือไปไกลมากแล้วอืม
เออ แบบนี้ก็แบบไม่ค่อยได้เห็นเนาะ
ใช
อื่ ม ก็คือจบไปแล้วนะคะกับการ reaction เพลง Take Over ของพี่
Take over
Hanse นะคะเขาออกโซโล่มานะคะเขาเป็นสมาชิกวง Victor โอเค
ใช่ วิกตัน
ก็นั่นแหละถ้าสมมติว่าใครนะคะชอบเขานะคะ หรือว่าโดนเขาตกนะคะ ก็สามารถไปติดตามผลงานของเขาต่อได้เนาะ
ค่ะแล้วก็
เขาก็ อืม
สนับสนุนวงวิกตันอืม
เออต่อไปกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ
ไลค์
กดแชร์นะคะแล้วก็กด
แชร์กด
subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ
subscribe พูด
ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ